สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Tecno pova หก Neo กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มมากกับราคาที่โคตรคุ้มจริงครับ กับงบ rate สี่พัน กว่าบาท ช่วงโปรโมชั่นจะราคาเต็มคือ หกพัน กว่าบาทครับ บอกเลยว่าให้มาคือจัดเต็มมาก พร้อมด้วย ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate กับแบตให้มา เจ็ดพัน แอมป์พร้อมกับ fast charge ให้เรามา สามสิบวัตต์ กับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน หน้าจอ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus กับ Refresh ให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์พร้อมด้วยลำโพง สอง ตัว Dolby Atmos ครับ ถือว่าจัดเต็มจริงกับตัวนี้นะครับ พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามกับงบ rate สี่พัน กว่าบาท บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะผม ตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้าผมปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอน บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะผมราคาอาจจะว่าให้กดเช็คราคา และก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับผมมาดูว่าตัวเครื่องจะเป็นอย่างไรผมหลังจากพี่ทำการแกะกล่องนะครับ อันนี้คือตัวดีไซน์ของกล่องครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai มีตาคุดผมเรียบร้อยนะครับ นี่ถือว่าตัวกล่องคือ packaging ทำออกมาบอกเลยว่าสุดจริงครับ มี Hi-Res Audio มี Hi-Res Audio Wireless ด้วยนะครับผมตัวนี้นะ นี่ครับผมเขียนว่า Tecno เป็นการ collab กับเกม Free Fire ผมตัวนี้แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกนะครับผมกับความจุรุ่น base model คือความจุ หนึ่งสองแปด นะครับสำหรับตัวแรมและรอมความจุของตัวเครื่องของ Tecno pova หก Neo ครับพร้อมกับแรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกเป็นสิบหกกิกกับความจุบอกเลยว่าแต่ก่อนเนาะเปิดตัวคือความจุ หนึ่งสองแปด ณ ปัจจุบันรุ่น base model คือเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหกกิกให้มาถือว่าดีจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มมากกับงบ rate สี่พัน กว่าบาทครับแต่ผมก็นำเป็นความจุ สองห้าหก เลยครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ราคา สองห้าหก คือให้มาดีจริงครับ บอกเลยว่างบ สี่พัน กว่าบาทให้ความจุ สองห้าหก มาถือว่าเพียงพอมากครับ มาดูว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรผมสับตัวนี้นะครับ นี่เขียนว่า Tecno pova หก Neo นะครับ ผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรครับ อันนี้คือสี Silver นะครับ หรือว่าสีเงินนะครับ นี่ประกันก็ สิบสอง เดือนบวกหนึ่งเดือนก็เป็น สิบสาม เดือน ถือว่าเทคโนให้มาดีจริงครับ ดูครับผมว่าตัวเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ ผมสำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็มีให้เราครบเลย มีเคส มีหัวชาร์จ มีสายชาร์จ และมีหูฟังถือว่าเทคโนทำออกมา perfect จริงครับ มาดูว่าในการแกะกล่องจะเป็นอย่างไรผมสำหรับเจ้าตัว Tecno pova หก Pro Neo ให้ดูก่อนว่าตัว body จะเป็นอย่างไรนะผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือการห่อมาผมก็จะมีซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ ซึ่งพี่ชอบในการดีไซน์ของเจ้าตัว Tecno pova หก Neo จริง คือการเก็บ detail ของตัวเครื่องให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ พร้อมการดีไซน์ที่มีความพรีเมียมในการออกแบบงานประกอบถือว่า Tecno pova หก Neo งานประกอบดีจริงครับ นี่ อันนี้คือลำโพง หนึ่ง ตัว ลำโพง สอง ตัว แล้วก็พอร์ต Type C ก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า พร้อมกับแบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ถือว่าแบตให้มาใหญ่จริงครับผมตัวนี้เนาะบอกเลยว่าคุ้มค่าและตัว body มีความทนทานจริงครับตัวนี้นะ บอกเลยว่าแบตให้มาใหญ่จริง ถ้าเปรียบเทียบกับมือถือราคา rate สี่พัน ของ gaming phone คือตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากครับ นี่ อันนี้คือดีไซน์ของตัวเครื่องครับบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง นี่ คือพีชอบในการดีไซน์ของตัวเครื่องมากผมตัวนี้มีปุ่มสแกนมือบริเวณที่ปุ่มด้านข้างของตัวเครื่อง แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับผมตัวนี้โมดูลกล้องในการดีไซน์มีความสวยงามจริงครับ บอกเลยว่าโอ้มันมันมีความพรีเมียมจริงครับ คือ POVA หก Neo ทำฝาหลังออกมาบอกเลยว่าสวยสดงดงามจริงครับ ตัวนี้อันนี้ขอชื่นชมจริงๆเลยนะครับ นี่ ถือว่าดีไซน์ก็มีความสวยงามตามแบบในการออกแบบของเทคโนเลยครับผมตัวนี้นะครับ พี่ชอบมากความบางของตัวเครื่องให้มากับความบาง เก้าจุดสองสาม มิลลิเมตรกับตัวนี้น้ำหนักคือประมาณ rate สองร้อย กรัม ถือว่าทำออกมาในการจับในการพกพา ถือว่าง่ายดายจริงครับ พี่ผมจะขอทำการเปิดเครื่องโดยการกดปุ่ม power ผมค้างไว้นะครับนี่ผมถ้าเรากดปุ่ม power ค้างผมตัวเครื่องก็จะขึ้นคำว่าสั่นออกมาแล้วก็เนี่ยผมบอกเลยว่าสุดจริงครับ ขึ้นง่ายผมตัวนี้เป็นตัว Android ผมเวอร์ชันสิบสี่ นะครับผมตัวนี้นะครับนี่แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกผมรับรองว่ามีความ smooth แน่นอนกับ ซี พี ยู Helio จี เก้าสิบเก้า Ultimate ครับ มีความเร็วครึ่งพีเคยสัมผัส ซี พี ยู นี้มาบอกว่าการเล่นเกมในการปรับสูงสุดตัวนี้สบายหายห่วงแน่นอนนะครับ นี่ครับผมให้ดูก่อนในความพรีเมียมนะครับผมตัวนี้โอ้สวย ผมชอบ body มากเลยผมหน้าจอในการกด คือหน้าจอพีชอบตัวเทคโนโลยีคือหน้าจอในการเข้ากับเมนูคือเข้าเร็วจริงครับ หลังจากพีทำการ setup ตัวเครื่องและเปิดเครื่องมาผมบอกเลยว่าหน้าจอสีสันให้มาดีมากๆครับ ขอชื่นชมเลยแล้วก็กล้องหน้าแบบเจาะรูติดฟิล์มหน้าจอมาจากโรงงานครับ หน้าจอ Full เอช ดี Plus บอกเลยว่าหน้าจอมีความคมชัด และพี่รู้สึกว่าตัวนี้ทำการ touch และทำกดกดถือว่าให้มาดีจริงครับนี่ เช่นพี่ทำการใช้งานผมตัวนี้นะครับ นี่ทำการกดครับ แล้วก็ตั้งค่าผมตัวนี้สามารถตั้งค่าอัตรา refresh ให้เรามา หกสิบ เก้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยสิบ เฮิรตซ์ถือว่าทำออกมา perfect จริง อันนี้ขอชื่นชมครับ กับ rate ราคา สี่พัน กว่าบาท ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ touch ง่ายผมในการกดในการ touch แล้วก็หน้าจอถือว่าสู้แสงได้ดีพอสมควรนะครับผมอันนี้โทรศัพท์ของฉันนะครับ อันนี้คือรุ่น base model นะครับผมนี่ผมตัวนี้แรมแปดกิกบวกเพิ่มแปดกิกกับตัว Android สิบสี่ กับตัว HiOS นะครับผมตัวนี้เวอร์ชันสิบสี่ นะครับกล้องหลังให้มา ห้าสิบ ล้าน กล้องหน้า แปด ล้าน แบตให้มา เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ตัวนี้กับหน้าจอ Full เอช ดี Plus ซี พี ยู Helio จี เก้า Ultimate ครับ ถือว่าสเปคให้มาตรงตามที่เราให้นะครับ ผมตัวนี้นะบอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ผมมาดูว่าตัวเสียงผมตัวนี้สามารถปรับ Equalizer ของเสียงโดยที่ลำโพงเป็นตัว Dolby Atmos ครับ บอกเลยว่าจัดเต็มจริง มีการใช้ตัวอัจฉริยะภาพยนตร์ เกม เพลงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาดีมากในการปรับ Equalizer ของตัวเสียงครับ บอกเลยว่า work จริงครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของการใช้งานพิเศษครับ มีตัว Dynamic Point ก็คือการแจ้งเตือนบริเวณด้านบนของตัวเครื่องให้เรามาดูว่าอันนี้ดีพอสมควรจริงครับ แล้วก็มีการประสานหน่วยความจำผมให้เรามาใช้งานแรมพัดบวกเพิ่มอีกสามกิก หรือว่าห้ากิก หรือว่าแปดกิก ตัวนี้สามารถทำการบวกเพิ่มได้ ถือว่าให้มาดีพอสมควรครับ แล้วก็มีการประสานหน่วยความจำที่พี่ชอบนี่แหละ แล้วก็ผมตัวนี้มีการใช้ตัว แอป Flash หรือว่าการค้นแอปพลิเคชันมีให้เราครบครับ ซึ่งพีแกะกล่องมาก็รู้สึกว้าวว่าตัวนี้ดูยังไงก็ดูน่าใช้งานในปี สองพันยี่สิบห้า จริงครับ นี่ ทั้งต่างมันมีความลื่นไหลในการกดง่ายๆจริงครับผมตัวนี้นะ บอกเลยว่า นี่ครับผมตัว ROM Tecno ทำ ROM ออกมาถือว่า perfect มากครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวเกมหมวดมาให้เราครบครันนะผมแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็มีตัวระบายความร้อนบอกเลยว่าจัดการความร้อนเล่นเกมแบบ ซี พี ยู Helio จี เก้า Ultimate กับตัวนี้เล่นเกมนะ พี่เคยสัมผัสมารู้สึกว่าเล่นเกมตัวนี้สบายหายห่วงครับ เกม อาร์ โอ วี ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบาย เกม Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายผม พับ จี ปรับกลางๆต่ำๆไปหาสูงสุดก็ถือว่าสบายผม Genshin Impact ปรับกลางๆก็ถือว่าสบาย ซี พี ยู นี่บอกเลยว่าขับเคลื่อนในการเล่นเกมถือว่าสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ สำหรับในการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมตัวนี้สามารถ support Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า นะครับ พี่ก็ทำการขอเชื่อมต่อเลยนะครับ ในการผมเชื่อมต่อไฟก็ถือว่ามีความรวดเร็วแล้วก็จับสัญญาณ Wi-Fi ก็ถือว่าดีพอสมควรผมตัวนี้นะครับ นี่พี่ชอบมากอ่ะหน้าจอมีความไหลลื่น เวลากดคีย์บอร์ดรู้สึกว่ามันมีความ smooth ในการกดจริงครับ มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรกับกล้องหน้า แปด ล้าน กับกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านของเจ้าตัว Tecno pova หก Neo นะครับ นี่ให้ดูเลยว่าโหสีสันในการโฟกัสกล้องดีครับผม อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องเลยครับ สำหรับพี่ถือว่ากล้องให้มาดีพอสมควรเลยนะครับ ชัตเตอร์กดง่ายนะครับผมตัวนี้เห็นว่าสีสันนะผมหน้าจอทำออกมาถือว่า perfect จริงครับโห กล้องอย่างสวยอะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากมีการเปิดไฟแฟลชผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าดีมากอันนี้ขอชื่นชมมีทั้งไฟแฟลชด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังของตัวเครื่องให้เรามาถือว่าดีพอสมควรผมอันนี้ขอชื่นชมนะครับนี่พี่ก็ทำการปิดไฟแฟลชก็ได้ผมตัวนี้ เฮ้ยกล้องหน้าดีนะอันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องหน้าครับถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงผมสำหรับตัวกล้องหน้ามาดูว่ากล้องหลังครับผมในการถ่ายรูปผมตัวนี้ห้าสิบล้านจะเป็นอย่างไรซึ่งก็สามารถทำการปรับผมได้อย่างง่ายได้นี่ฟังก์ชันที่ห้าสิบล้านครับคือสีสันน่ะทำออกมาดีมากครับผม Tecno pova หก Neo ทำสีออกมาถือว่า perfect จริงครับอันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ โหบอกเลยว่าสุดจริงครับคือเหมือนที่กล้องดีมากนะอันนี้ขอชื่นชมครับแล้วก็ skin tone ถือว่าใช้ได้แล้วผมตัวนี้นะครับนี่ผมกล้องดีจริงนะอันนี้ขอชื่นชมทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับถือว่า Tecno pova หก Neo ทำออกมาได้อย่างสบายหายห่วงในเรื่องกล้องนะครับผม ยู ไอ ของกล้องก็ดูน่าใช้งานง่ายผมตัวนี้นะครับนี่บอกเลยว่าใช้งานถ่ายวิดีโอ สอง เค สามสิบ เฟรมได้ถือว่าให้เรามาดีจริงก็มีหมวดฟังก์ชันวิดีโอคู่เราบอกเลยว่าดีจริงอันนี้วิดีโอคู่พี่ชอบมากผมนี่ ในการผมสลับตัววิดีโอคู่ย่อนี่ครับผมอันนี้คือดีมากขอชื่นชมครับ คือพี่รู้สึกว่าให้มาดีมาก ทดสอบในการบันทึกวิดีโอคู่กับเจ้าตัว Tecno pova หก Neo นะครับอันนี้คือการผมสับหน้าต่างนะครับผมถือว่าโอเคนะสับพีนะครับผมตัวนี้นะ นี่ฟังก์ชันง่ายผมตัวนี้นะครับเฮ้ย work work เอาตรงนะ work อยู่ครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือการบันทึกเสียงมานะครับ
วิดีโอคู่กับเจ้าตัว Tecno pova หก Neo นะครับ
เออบอกเลยว่าโอเคมากครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work จริงครับมาดูว่าตัวนี้เสียงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมาฟังเสียงลำโพง Dolby Atmos สองตัวกับเจ้าตัว Tecno pova หก Neo กันเลยนะครับ
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าทำเสียงออกมาได้อย่าง perfect มากครับผมตัวนี้เสียงเบสเสียงกลางถือว่าให้มาจัดเต็มจริงซึ่งพี่รู้สึกว้าวมากหลังจากพี่ทำการฟังเพลงตัวนี้เสร็จคือคุณภาพของเสียงย่านความถี่บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมากครับซึ่งพี่ชอบกับ ยู ไอ มากรู้สึกว่า ยู ไอ ของตัวนี้มันดูน่าใช้งานง่ายจริงครับมีฟังก์ชันของการใช้งาน Multi Window แล้วก็ผมสไลด์ด้านข้างมาแล้วก็ผมกดแอปพลิเคชันที่ต้องการคือสามารถใช้งานและมีความไหลลื่นกับการใช้งานฟังก์ชันนี้จริงผมซึ่งพี่ชอบมากกับตัว Tecno pova หก Neo ให้ฟังก์ชันทุกอย่างเรามา Perfect จริงผมหลังจากพี่ทำการใช้มารู้สึกว่าให้มาดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับนี่คือ support แอปพลิเคชันต่างๆ ในการย่อขยายหน้าต่างได้อย่างเยอะจริงครับ นี่ทำออกมาดีจริง อันนี้ขอชื่นชมครับ อย่างเช่นให้เรามาดีนะนี่ครับ หน้าจอแยกนี่ บอกเลยว่าสุดจริง คือจะ support ไปแอปพลิเคชันที่รองรับในการใช้งานหน้าจอแยกนะครับ แต่ส่วนมากก็รองรับกันเยอะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สับพีนะสเปคให้มาดีจริงครับ คุ้มมากกับงบ rate สี่พัน เยอะจริงนะว่าให้กดซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้าผมเสาร์นี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะเสาร์นี้ขอบคุณอีกครั้งครับ